นี้เป็นบล็อกของทาง osuka รุ่น osid แปดสามสอง นะครับ สามารถที่จะปรับได้ตรงนี้นะ สาม เบอร์ เบอร์ที่ หนึ่ง ห้าร้อย นิวตันเมตร เบอร์ที่ สอง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เบอร์ที่ สาม ก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร นั่นคือขันเข้านะ แต่ถ้าขันออกได้ max มากที่สุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร คือตัวใหญ่เลยโครงสร้างพลาสติก เอ บี เอส มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless มาพร้อมกับกล่อง hard case ของเขาแบบนี้เลย นี่เป็นกล่อง hard case ที่แบบดูแบบแข็งแรงดี เปิดออกมาในกล่องก็จะมีตัวแท่นชาร์จของเขามาให้แบบนี้ หนึ่ง อัน เป็นแท่นชาร์จขนาด จุดห้า แอมป์หนึ่งอัน แล้วก็มีสายมาให้ มีลูกบล็อกมาให้ด้วย หนึ่งอัน เป็นตัว ซี อาร์ Como เบอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะ ลองขันน็อตดู แต่ผมจะเลือกเป็นขันเข้าเป็นเบอร์หนึ่งนะ เอาน้อยที่สุดเลย น้อยที่สุดคือ ห้าร้อย นิวตันเมตร ผมจะลองขัน อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายของหมู่บ้านนี่แหละ พอ แค่นี้พอแน่นแล้ว เดี๋ยวขาด มีไฟส่องสว่างในที่มืด นี่คือข้อดีของเขา ตรงนี้แสงแบบ คือแสงกำลังน้อยละ ก็นี่มีไฟส่องสว่าง ใช้ได้งานได้จริง แจ๋ว เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวน็อตขาด <laughs> ยังให้ฝากไว้ด้วยเผื่อใครสนใจครับ เจ้าตัว osuka ตัวนี้ครับ osid แปดสามสอง ใช้งานดีจริงแนะนำเลยครับ